สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟร์เมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมมาปลอมตัวสายฟรีให้เพื่อนรับชมกันอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อไปที่เรียบร้อยนะครับมาดูชุดที่ผมใส่ไปในวันนี้เลยดีกว่าครับนี่เลยไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับชุดนี้เซตนี้แต่ผมเอามาแค่หน้ากากนะครับแล้วผมก็ใส่เป็นเจ้าตัวอดัมมาแต่ตอนนี้ชื่อตัวละครเปลี่ยนแล้วนะผมก็ยังเรียกอดัมเพราะมันติดปากผมไปแล้วนี่เลยก็เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็หน้าหน้าที่เป็นของสายฟรีชุดเสื้อยืดปกติก็สายฟรีเหมือนกันครับกางเกงก็ซื้อได้เป็นซื้อกับเหรียญทองได้นะครับแล้วก็นี่เลยรองเท้าที่จะไม่ฟรีเท่าไหร่เพราะว่ามันเข้ากันไงผมก็เลยแบบอยากให้ตีโล่งเออผมก็เลยใส่เป็นเจ้าเท้าเปล่าของชุดมวยปั้มนะครับแล้วผมก็ใส่หมวก F แต่กลับหลังครับ <laughs> หมวก F นี้เป็นหมวก F กลับหลังนะแต่ผมไม่รู้ว่าเวลาถ่ายแรงเนี่ยยังบั๊กอยู่หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะแต่ถ่ายหน้าล็อบบี้ก็คือยังเห็นเป็นแรงแกนะครับส่วนท่าทางที่ผมจะเอาไปในวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับวันนี้มีท่าปักธงด้วยครับมาพร้อมกับรหัสท่าปักธงยังไงถ้าเพื่อนพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก่อนไปรับชมคลิปกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วรออะไรไปกันเลยดีครับไป let's go ไปเลยดีกว่าทุกคน
มันข้ามปีกับ Free Fire ฉลองคริสต์มาสมันข้ามปีของฟรีที่ Free Fire กับการเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง กิจกรรมจัดหนักจัดเต็มตลอดเดือนธันวาคม ล็อกอินสะสมรับร่มชูชีพ สิบสามถึงสิบเก้า ธันวาคม ยี่สิบห้า ธันวาคม ล็อกอินรับตัวละครฟรี หนึ่งตัว Merry Christmas วันเดียวเท่านั้น มันข้ามปี happy ที่ Free Fire สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคม และปิดท้ายด้วยโฮโหมันถล่มโหมดหมาป่าเดียวดายกิจกรรมรับ skin กระทะและของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ที่ Free Fire และ Free Fire Max กับ Garena Free Fire Thailand กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องกับร้านค้าโมโค comeback อีกครั้ง กลับมาพร้อมกับไอเทมสุดเดือดมากมายที่คุณไม่ควรพลาด ไฮไลท์ไอเทมต้อนรับมันข้ามปี กับกิจกรรมมันข้ามปีตลอดเดือนธันวาคม ก่อนเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง สิบเจ็ด ธันวาคม แฟชั่นอีโวจัดหนักจัดเต็มทุกคอลเลกชัน สิบแปด ธันวาคม ร้านค้าความมืดแฟชั่น Midnight Mafia มาพร้อมกับ top up รับลมหนาว skin แบบจัดหนักจัดเต็ม สิบเก้า ธันวาคม ร้านค้าโมโครับเลย skin ปืนพร้อมกับชุดร้านค้าโมโคสุดเท่มากมายที่คุณไม่ควรพลาดที่ Free Fire และ Free Fire Max ร่วมสร้างประสบการณ์โดย Garena Free Fire Thailand
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องเลยดีกว่า เอ้าลืมถอดหมัดปะโถ หมัดไฟหมัดไฟมายังงี้ แต่ขั้นก็เยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่าสายฟรีที่ไม่ค่อยจะฟรีเท่าไหร่อุ้ยคนในห้องนี้ก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะเนี่ยเฮ้ยนี่ผมเอาท่าพวกนี้มาด้วยนะ ขอดูถ่ายแรงไงนะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปแอบถ่ายแรงกันได้ไหม ผมไปแอบถ่ายแรงกันได้ไหม เฝ้านอนหน่อย แอบถ่ายแรงกันได้ไหม นี่ ยังเป็นแรงแดงเดี๋ยวผมจะไม่เอามาแล้วถ้ายังเป็นแรงแดงอยู่นี้ อ่าเศร้าจังเดี๋ยวผมรอบหน้าเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนดีกว่า ยังเป็นแรงแดงอ่ะนี่แต่โชว์ท่าปืนไปก่อนเลยดีกว่าครับท่าแรกนี่ เอ เค มังกร ยังไงยังไงผมไม่ได้เอาท่าผมเอาท่าแบบแรกๆมาก่อนผมไม่ได้เอาท่าที่มา หลังๆมาครับนี่เจ็ด เจ็ดเจ็ด เออเออเออหัวเราะ เออหัวเราะ นี่นี่นี่โชว์ไปก่อน ทำอะไรวะเนี่ยแก๊งนี้เขาทำอะไรกันวะเนี่ย เอ๊ เอ็ม พี ครับเฮ้ยผมเอาเชือดไปด้วยนะนี่เดี๋ยวเจอเชือดผม เจเดอร์มีเชือดได้เชือดได้ป่ะมีเชือดได้ป่ะเฮ้ยเขาท้อเขาท้อเขาท้อ ท้อมีไว้ให้ลิงถือครับไป ใครบอกทดสอบสังคม <laughs> มีท่าหัวเราะด้วยป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะ นี่มันนี่มันสายฟรีที่ไม่ใช่สายฟรีชัดใช่ไหมทุกคนเอ้ยผมลืมลืมกดดันตกใจเฉย เออ เจเดอร์ เจเดอร์เจเดอร์ ปักรัวๆครับนี่ ก็มาดีครับ อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้อะไรจัดจัด <laughs> อะไรชอบ ผมข้อความแบบไวมากอะผมอ่านไม่ทันอ่ะเหมือนจะมีคนพิมพ์จากที่อื่นแล้วข้อความมันหายไวนะครับ จะแต่งตัวไก่เพื่อ โอ้แต่งตัวไก่เหรอผิดเหรอ เออก็ไม่ผิดนะดูด้วยดูด้วยหมัดไฟ หมัดไฟที่ลืมถอดหมัดไฟที่ลืมถอด ดูด้วยหมัดไฟ เฉยเฉยเจเดอร์นี่เฉยเฉยเอาไป ง่ายไปดีครับ เฉยเฉย ฟอร์มทดสอบสังคม <laughs> ว้า แคนคุ้นคุ้น เฮ้ยแคนคุ้นคุ้น ไม่ได้ฟอร์มครับ ทดสอบ <laughs> จริงต้องต้องปักรัวๆแล้วมั้งสาวๆที่ชอบเฮ้ยสาวสาวไม่หัวใจ <laughs> เจอสาวเจอสาวเห็นจนเบื่อละ ธงโง่โง่ มีปักธงแต่เล่นไก่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหด่ากันแรงจังวะมันทำไมมันเดือดจังวะห้องนี้ นี่นี่เชือดไปก่อนเลย เอ็มร้อยห้าสิบสามศพโอ้โห <laughs> เหมือนโดนลุมอ่ะเหมือนไม้เขาลุมอ่ะ ดูโง่สุ่มเว็บเปล่า ใช่ใช่สุ่มเว็บโง่โดนลุมทั้งห้องอะครับอ่าตีโเศร้าไม่เป็นไรเพื่อความหล่อที่กดท่าขำๆแต่โดนแซว <laughs> กดท่าขำๆแต่โดนแซวเด้ เจเดอร์ <laughs> นี่ เอ็กเอ็ก เอ็กให้เขาดูกันเอ็กให้เขาดูกัน กลับมาขาย ใช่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 เดี๋ยวก็กลับมาขายแล้วนะครับถ้าปักธงมาไวๆนี้แน่นอนครับ รับไม่ได้ก็ขายอย่าเออ <laughs> ไม่ได้เออ นี่นี่นี่มีเชียร์เชียร์เอ้ยเดี๋ยวปักปักรัวๆดีกว่าให้เขารำคาญ กะกะเข้ามาปั่นคนนั่นแหละกะเข้ามาปั่นคนนั่นแหละ สิบหกคนสิบหกคนน่ะไอเชด <laughs> มันเหมือนโดนลุมอ่ะตอนเนี้ยไม่มีใครช่วยครับ กลัวกลัว อ่อนสคริปต์เปล่า เออล้อไปหมดมีท่าเดียวว่างั้นมีแต่ท่ายากลองเปล่า มีแต่ท่ายากลองเปล่า เด็กเพิ่งได้ธงวันแรกเพิ่งไปเช่า ไอ ดี มา อ่า กระจอกบอกเจ๋งเจลือ <laughs> เฮ้ยทำไมปากดีจังเลยวะห้องนี้ ไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปดีกว่าด้วยไปแล้วนะเดี๋ยวลาก่อนลาก่อนไปแล้วนะ <laughs> เราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนคนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับสำหรับห้องนี้คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะ เฮ้ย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 มีสายไฮไลท์แบบเต็มตัวครับ
Wow!
เสื้อแดงแดงอยู่แคนมาโคด้วยเจโด โคตรโหดโคตรอันตราย แต่ผมลืมถอดมาอีกแล้วครับตานี้ <laughs> อ้ายเศร้าใจนี่เจอท่านี้ผมดีกว่า เป็นไงนั่งบัลลังก์ชิวๆ เด้เด้อันเนี้ย เดี๋ยวผมโชว์ท่ากัน อะไรเขาเขาพิมพ์อะไร เดินเปิดบ่อยแฮะเดินเปิดบ่อย <laughs> เฮ้ยมาวันปะเนี่ย เจโดแรงมาสเตอร์เฮ้ยเฮ้ยเขาโชว์อ่ะนี่เดี๋ยวโชว์คืนโชว์คืน โชว์คืนดีกว่า เด้ เฮ้ยเฮ้ยสู้อ่ะสู้อ่ะแบบนี้ค่อยมันหน่อยครับ นี่เนี่ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย นี่มันศึกระหว่างสายฟรีกับสายเติมนี่หว่า เจโดปักธงชัวปักธงชัวเดี๋ยวผมปักก่อนปักก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูด เต้ต้อง
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up.
เกิน โคตร โหด โคตรตึง <laughs> ข้อความหายไวจังวะ ข้อความหายไวจัดเหมือนจะมีคนพิมพ์แทรกข้อความโคตรหายไวอ่ะเมื่อกี้แบบพิมพ์ปุ๊บหายปั๊บเลย ไอ้ดอเจอปักธงสองคนผมบอกแล้วห้องนี้มีกิน ไม่มีก็ ไม่มีก็พูดไป อะไรวะนะครับหมูรวยกันจัง ด่าทำไมเออด่าทำไม เนี่ยโอ้โหปากดีแหละเก็บปากไว้บอกรักผม เก็บปากไม่ออกรักผมเลย <laughs> เฮ้ยให้หัวใจผมด้วยป่ะอ๋อแฟนกันปะเนี่ยแน่แต่งตัวใส่อะไรเจโดอยู่ปากเหม็นๆนะ <laughs> อ่าได้ นี่เดี๋ยวเจอปืนยิงยิงเข้าไปเลยครับนี่เป็นไงเท่เปล่าเท่เปล่า เข้าไปอยู่ข้างหลังแล้ว หนึ่งคำก็ขยะสองคำก็ขยะหนึ่งคำก็ skip สองคำก็ skip อ๋อ <laughs> เฮ้ยแต่ผมก็สนุกนะรู้สึกแบบโดนด่าแล้วแบบมีกำลังใจกระจอกจัด เออเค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 ตัวตึงตัวตึงตัวตึงบุเลงงอง เลยลอยอยากรับอยากรับก็ เลยลอยใครรับก็มารับเองเหรอเอ้ยโอเคผมไม่ได้รับผมไม่รับผมไม่ผมไม่รู้ผมไม่ชี้ผมไม่รู้ผมไม่ชี้นะผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะเมื่อกี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะ <laughs> ไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนหมัดก่อนนะผมลืมถอดหมัดวะทุกคนไปห้องต่อไปเอ้ยห้องนี้คนเยอะห้องนี้คนเยอะได้อยู่ได้อยู่ได้แอคอยู่ได้แอคอยู่นี่เดี๋ยวแอคท่านั่งบัลลังก์ไปก่อนเลยครับ ไงนั่งเหงานั่งนั่งเหงาอยู่คนเดียว <laughs> สาวสาว สาวลุมสาวลุมสาวอะไรก่อนเอ้ยผมลุมบ้างผมลุมบ้างว่าแต่เขาคือใครอ่ะ สนุกสนุก ไปลุมบ้างดิผมไปลุมบ้างดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปว่าเขาแล้วเหรอ ว่าไง บ้างกดบ้างกดบ้าง จะเล่นสร้างห้องไหม
Wow!
เฮ้ยผมบ้าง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 ผมล่าผมล่าผมบ้างผมบ้างก่อนเลยครับเล่นกับเราไหม <laughs> สาวหนีสาวหนีไม่เป็นไรมีสาวไหม ยังยังไม่ทันได้พิมพ์เลยไปละ อ่ะลองชวนสาวเล่นกับเรา เฮ้ยใครมันแอคให้สาวดูวะน่ะ เฮ้ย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 สาวย่อให้อยู่สองคนนี้เขาย่อให้อยู่บิลินนะเย้ ชื่อโคตรน่ารักเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครมากดท่ามาเนี่ยก่อนเลยก่อนเลยจำคนที่ปักธง <laughs> ไอ้ไอ้คนนี้มันจำได้ไอ้คนนี้มันจำได้ อ่า ฮะเล่นนะ ได้นะเอาปักทูปเอาปักรูปตาตานั้นป่ะเฮ้ยปักไม้ปักไม้ เออ เดินมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยเดินมาทำเหี้ยอะไร เฮ้ย แล้วกดค้าง มันมันย่อให้ผมทำไมเนี่ย แดงๆได้ อะไร <laughs> แจกกล้วยแจกกล้วยเหรอแจกกล้วยเหรอ เกิดตกใจไปก่อนเขาแจกกล้วยอ่ะเอือดด้วยอ่ะ ท่าเดียวเอาไปก่อนมีท่าเดียวอยาก เนี่ย <laughs> add เพื่อนหน่อย เขาจะ add ผมอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนผมเต็มหรือเปล่านะเพราะก็รับไปหลายคนแล้วเนาะ ทั้งสุ่มเลขห้องทั้งอะไรก็น่าจะเยอะอยู่โอ้ยผมรับเพื่อนเนี่ย มีธงกินไม่ได้ แต่เรากินได้นะ ที่มีมอเตอร์นายนาย <laughs> จะด่าทำไม เออปยอฮะผู้หญิงผู้หญิงแอบแซวผู้หญิงแอบแซวผู้หญิงข้างหลังแอบแซว ได้ยินนะ แซว เราเหรอ แอบแซวเฉยเฮ้ยมีคนแอดมาด้วย โอ้โหคนนี้แหละแกน ไม่มี อ่า เดี๋ยวนะเมีย ไอ้นั่นโคตรมั่วไอ้นั่นมั่วจัดอะโคตรมั่ว ป้าเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปดีกว่าเพราะว่าห้องนี้ก็คนก็เริ่มออกแล้วโอ้โหดูดิ ด่ายับ บอกเลยห้องนี้ สาวๆชอบกล้ามทอง ใช่ผมกล้ามฟ้า กล้ามฟ้าหรือเสื้อสีฟ้า กล้ามฟ้าหรือเสื้อสีฟ้า ใครวะเนี่ย อ๋อไอคนเดิมนี่หว่า เจออีกแล้ว ไอ้ยไอคนเดิม เดี๋ยวบอกให้ให้ปักธงปักไป ปักแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่เดี๋ยวผมเดินไปปั่นเขาก่อน เจเดอร์ปักเรือโซนอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเพิ่งได้มาเหมือนเหมือนเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆอ่ะเป็นไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตามมาไอ้คนนี้ รับแอดหน่อย น้องน้องเพื่อนพี่เต็มน้องอยากแอดอยากแอด เอ้ยน้องน้องไอ้คนนี้เรียกผมน้องว่ะว่าไงครับพี่ ว่าไงครับ อะไรนะบอกเองอะไรนะ บอกเองไม่ค่อยเข้าตา ขอโทษครับคนมันหล่อเท่ เชดอ ขับไปกัน <laughs> นี่ รหัสตัวเองล่ะ นี่เดี๋ยวโชว์ไปก่อนเชดอแอคไปหนึ่งที ตรงนี้ skip ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่รอไหมน้องฮะถามชื่อช่องเหรอ พี่หล่อไหมน้องเอ๊ะ ดีทุกอย่างว่า มาบอกมาบอกฟรีเฉยเลยโอ้คนนี้ก็ add ผมมารัวๆเลยอ่ะ ไม่เขาอ่ะ add ตอนรู้แล้วว่าชมพี่ <laughs> ชมใครกันแน่วสรุป add มาหน่อย นี่ปัก ปักไปเลยดีกว่า กูรู้ตัวเองดีครับ โอเคครับพี่โอเคเลยโอเคเลยครับพี่ พี่เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจร้องอะไรเฮ้ยสาวสาวสาวดีครับ เดี๋ยวผมชวนเขาไปเล่นกันนะเพราะว่าผมเคยชวนผู้หญิงแล้วเขาออกหนีผมเว้ย ไปเล่นด้วยกันไหม นี่ คือคุยจบกันเดินเมินไอ้ก็ได้เดินเมิน ไปไปไม่ไม่ไม่ถามผู้หญิงถามผู้หญิง ถามได้ดีถามพี่เอ้ยลองแอดเข้าไปก่อน แชท ยู เอฟ โอ บอกว่าเอ้ยรับรับรับ ออกมาเลย <laughs> เอาไปดูดูไอ้สีสีหน้าไอ้นั่น เฮ้ยออกจริงว่ะเฮ้ยเอ้า เออ เฮ้ย <coughs> คลัช คลัชดีคลัชกันแล้วกัน ไม่มีใครก็เหงาดีเชลูตัดพอได้นะ สาขาแปดเหรอแบบเนี้ย ดีค่ะใช่ หนู เอมี่ไหม เอ้ยไปเรียกเขาหนูแล้วล่าสุด <laughs> ก็ชื่อเขาบอกไงว่าเอมี่ใช่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมผมลองคุยกับเขาดูก่อนนะเปิดไมค์คุยกับเขาดูก่อน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยเขาเปิดไมค์ <coughs> สวัสดีครับเออ
อืมสวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ให้พี่ทาย
ประมาณสิบสองวะ
เกิน พี่อะอายุเท่าไหร่
อ๋อพี่พี่อายุสิบหก
หลา
ใช่แล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเขาเขามาคุยด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อเขาจะมาจีบเราหรือเปล่า
ไม่รู้
แล้ว
โทษทีพอดีว่าคนมันเหลก็
โอเคเตท่อก็เลยหล่อเท่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วแล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบแปด
สิบแปด เฮ้ย
ใช่
ถ้างั้นพี่ก็เป็นน้องดิ
อ่ะ
<laughs> สรุปเป็นพี่เขาเป็นน้องเขาเนี่ย
พี่เป็นน้อง
อะไรนะ
พี่อะอายุเท่าไหร่
อายุ <laughs> อายุสิบหก ไม่เจอสาวก็เลยแบบ มือสั่นปากสั่นอะไรเนี่ยก็เลยพูดผิดไง
อายุหกจริงเหรอ
ใช่
ก็ช่างเดี๋ยวจะเรียกพี่เหมือนเดิมไม่อยากแก่
เฮ้ยอายุสิบแปดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้
ใช่สิก็เรามันแก่นี่
ใช่
อุ้ย
<laughs> เอาอย่า
<laughs>
แล้วที่มาคนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่ครับพอดีว่าเหงาเกินอะไรเงี้ย
อ๋อมา ก็เลยมาเล่นโซนว่างั้น
ใช่แล้ว
ป้าอยู่ชื่อคุ้นคุ้น
เอ้า พี่รู้จักหนูเหรอ
รู้จักคนที่ชื่อตั้มเป็นหัวแคนปะ
เอ้า ต้าไม่ใช่เหรอพี่
เออเออเออนั่นแหละต้าต้าต้า
<laughs>
รู้จักกันรู้จักกันเห็นบอกว่าคนที่ชื่อเอมี่อ่ะน่ารักก็เลย add มาใช่
ใช่เหรอ เกินพี่ต้าเหรอ
ใช่ใช่
ไปบอกตอนไหนเนี่ย
อ๋อก็เห็นเขาบอกต่อๆกันมาว่าของดี ยู เอฟ โอ สาขาสาขาอะไรสาขาแปดปะเอ้ยนี่ไงสาขาแปดจริงด้วย
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบ
ดู
add มาเล่นด้วยกันไง
หัวหัวแกนหนูหัวหัวแกนหนูต้องต้องมีรางวัลละ
เอ้ยใช่ไหม <laughs> เอ้ยถูกเฉยเอ้ยผมเดาผมมั่วนะผมมั่วนะผมมั่วจริงผมมั่วจริงเมื่อกี้
แบบคนมันเหงา เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพูดให้พี่ต้าฟัง
ได้ครับมามามาเดี๋ยวเรามาแอคโซนกันหน่อยมะเดี๋ยวเรามาแอคโซนกันหน่อยมะ ขอถ่ายรูปหน่อยละกันเพิ่งเจอตัวเป็น
<laughs> เหมือนพี่เคยเห็นหนูอ่ะพี่ต้องไปส่องเฟซหนูแล้วปะ
ๆก็ ใช่ใช่เคยเคยเห็นเคยเห็นผ่านๆไง เห็นคนคนที่เป็นหัวแคนอ่ะเขาเล่าให้ฟัง
เขิน อ๋อ
ใช่ว่าคนเนี้ยเด็ดสุด
เช
จริงปะเนี่ย
ด จะต้องแบบจะต้อง ลองมาดูที่ห้องอะไรเงี้ยเอ้ย
โอ้ โห ไม่ได้รอดเลยนะไม่ได้รอดเลยนะ โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะพี่ต้องไปละ
บังเอิญเกินอะ ไปไหนอะ
ติดงานอ่ะ
โอเคครับตั้งใจทำงานนะคะ
ครับไปเล่นด้วยกันนะน้องเอมี่
โอเคครับเอ้ยพี่ชื่ออะไรหนูยังไม่รู้เลย
อ๋อพี่ชื่อดำ
อ๋อ โอเคครับไอ้เต้าพี่ดำ
ครับ
จุ๊บจุ๊บ
โอ้ยจุ๊บด้วย ครับ
<laughs>
ไอ้เต้าพี่ดำ <laughs> เฮ้ยแล้วผมมั่วมั่วไอ้นี่แคนเขาถูกเฉยเลย หัวแคนเขาชื่อต้าแต่ผมทายไปว่าผมทายไปว่าอะไรอ่ะทุกคนเฮ้ยต้องย้อนคลิปดูหน่อยละโอเคครับหวังว่าเพื่อนจะสนุกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ซีโฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนครับ เพื่อเธอ ไปละ